ในวันนี้ผม The NOTS จะมาเล่น map Dandy World กัน หลังจากที่ผมได้เล่นเกมนี้เป็นระยะเวลา ห้า วัน ผมก็ได้รู้สึกแบบว่าติดใจมากกับเกมนี้โดยเฉพาะ
พี่ครับพี่ครับพี่ติดใจอะไรเหรอพี่
ไม่รู้อะแต่แค่มันสนุกดีอะก็มีเท่านั้นนะครับผม ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำการฟาร์มน้ำหมึกนะครับผมเพื่อที่จะหาตัวใหม่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้นะครับ เพิ่มตัวใหม่มาประมาณ สอง ตัวเลยนะ จะเป็นอะไรยังไงนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมตัดไปที่หน้าล็อบบี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมไปเลย โอเคก็อยู่ในหน้าล็อบบี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็แบบว่าจะมาทำการหาน้ำหมึกดีกว่านะ เนื่องจากแบบว่ามีตัวละครใหม่ สอง ตัวนะครับผมซึ่งอัปเดตในวันที่วันนี้นะ ในเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะอ่ะเหมือนว่าจะมีอะไรมาใหม่นะครับผมซึ่งผมก็เล่นมาประมาณ ห้า วันแล้วนะ คืออาจจะมีความรู้เล็กน้อยนะสำหรับสำหรับเกมนี้นะครับผมนี่เลยสิ่งที่ผมอยากได้นะครับคอนนี่คือตัวนี้นะครับผมเธอเป็นผีนะ
Okay.
ซึ่งมีความเร็วในการเดินนะครับผมที่ค่อนข้างช้ามากแต่แลกกับการที่ stealth สูงนะครับผม stealth ก็คือแบบว่าแบบว่าเขานะครับผมคือถูกจับได้ยากมากอ่าคือแบบว่าไอ้พวก Twisted หรือศัตรูนะครับผมมองได้ยากมากสำหรับตัวนี้นะครับผมคือต้องแบบว่าแนบเนื้อเลยนะถึงจะแบบว่าศัตรูรู้ตัวนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีเลยสำหรับแบบว่าสาย stealth โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ปั่นไฟนะครับก็อยู่ในระดับ สี่ เลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมลูอี้นะครับตัวนี้นะครับมี skill check ที่แบบว่าสูงมากอยู่ในระดับ สี่ เลยนะ แล้วก็มี skill นะครับผมอ่าลืมไปว่าตัวนี้นะครับก็มี skill เหมือนกันนะครับนั่นก็คือแบบว่าทำให้เขาล่องหนนะครับเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะ เมื่ออยู่ในสถานะล่องหนนะครับผมพวก Twisted นะครับผมจะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับยกเว้นแค่เจ้าตัว dandy นะครับผมร่าง Twisted นะอ่าแล้วก็นี่เลยลูอี้นะครับผมตัวนี้นะครับมี passive นะเมื่อเขาเสียเลือดนะเขาจะทำการวิ่งเร็วขึ้นนะครับทำให้เคลื่อนที่แบบว่าเคลื่อนที่เร็วมาก แล้วก็สามารถสะสมได้ถึง ห้า ดาวเลยนะครับผมหรือความเร็วระดับ ห้า เลยนะ เมื่อเขาเหลือแค่อันหนึ่งนะครับผมเอาดีๆนะทำไม อี พี แรกนะครับผมผมถึงแบบว่าอธิบายแบบว่าฉะฉานมากเลย คือแค่อ่านปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะ คือแบบว่าผมเป็นสายความรู้โดยเฉพาะเลยอ่ะคือแบบว่าพอเห็นอะไรก็อยากจะแบ่งปันน่ะ และตัวเราก็เป็นอย่างนี้ซะด้วยสิคือแบบว่าก่อนที่จะแบบว่ารีวิวอ่ะคือต้องมาดูคลิปคนอื่นมาประมาณ สองสาม คลิปอ่ะแล้วก็มาพูดโอเค ช่างมันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเล่นดีกว่านะ เนื่องจากวันนี้นะครับผมจะทำคอนเทนต์นี่เลย หาน้ำหมึกนะครับประมาณ สองถึงสาม พันนะ ภายในวันนี้วันเดียวนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาประมาณนี่เลยนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นเลยดีกว่านะ ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับผมเดี๋ยวขอกรอกโค้ดแป๊บนึงนะอ่าไปที่โค้ดก่อนเลยแล้วก็กรอกนี่เลยนะครับผมโค้ดมีชื่อว่า สาม ร้อย เค นะครับอ่ะกดไปเลยได้มา หนึ่งร้อย นะครับผม หนึ่งร้อย น้ำหมึกนะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเลยนะครับผมเดี๋ยวหาตี้ก่อนเลยนะนี่นี่นี่ในตอนนี้นะครับร้าน Kawip shop นะครับก็มีบริการเติม Robux แล้วนะครับผมผ่าน ไอ ดี พาร์แล้วนะบอกเลยว่าเติมในราคาที่ถูกกว่าเติมของตัวเองนะครับเห็นแล้วผมอยากจะเติมจริงๆเลยนะแล้วก็มีบริการอย่างอื่นนะครับอย่างเช่น gift เก็บพานะครับรับฟาร์มและขาย unit นะครับผมใน map ดังๆนะอย่างเช่น map Skibidi Tower Defense ที่ผมทำนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหรือทักเพจที่กวิบนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะตอนนี้นะครับก็อยู่ในหน้าของด่านแล้วนะอ่าโอเค เดี๋ยวเลือกตัวละครก่อนเลยดีกว่านะครับผมโดยตัวละครที่ผมเลือกนะครับนั่นก็คือ Tisha นะเนี่ยเป็นหัวทิชชู่นะครับผมมี skill check ที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็วิ่งเร็วประมาณระดับสี่นะ trinket ที่ใช้นะครับนั่นก็คือแว่นขยายนะครับแล้วก็ประแจนะช่วยแบบว่าปั่นไฟเร็วขึ้นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มกันเลยรอกด F นะครับผมเพื่อแบบว่ากด skill นะ boost ให้เพื่อนนะครับผมวิ่งเร็วขึ้นแบบว่าตอนประตูลิฟต์เปิดนะครับผมอ่ะโอเคเปิดแล้วกด F ไปเลยแล้วก็นี่เลย research นะครับผมมีแค่ประมาณหนึ่งตัวนะที่แบบว่าเป็นตัวไล่ล่านะครับผมเดี๋ยวผมนี่เลยหาเครื่องก่อนเลย อ่ะตรงนี้เจอแล้วหนึ่งเครื่องแล้วก็ให้หมานะครับผมหรือ puppy นะจุกให้นะครับอ่ะเป็นตัวล่อแล้วก็ปัดไฟไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็หาเครื่องสุดท้ายนะครับผมแต่ว่าเครื่องสุดท้ายอยู่ไหนก็ไม่รู้นะอ่ะ ไม่ใช่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่มีครับเหมือนว่าผมได้ยินแหละว่าอยู่ตรงไหน อ่ะเจอแล้วเครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับรอเขาปั่นเสร็จแล้วก็เหมือนว่าจะถูกไล่ล่านะโอเคจุกแหละหมาจุกให้แหละไปเลยดีกว่าโอเคกลับแล้ว มาดูซิว่าเขาขายอะไรบ้างโอ้โห ของแบบว่าปกติเลยอะคือไม่มีของดีนะครับผมก็ รอไปตาหน้าเลยนะโอเค เดี๋ยวเปิดประตูเลยเดี๋ยวกด skill นะครับผม อ่ะ วิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจอแล้วเครื่องหนึ่งนะครับนี่เลยปั่นไฟเร็ว skill check แม่นนะครับผมเรื่องกด skill check แม่นนะครับไว้ใจผมคือแบบว่าโดนสีเหลืองตลอดเลย โอเคแล้วก็เก็บตรงนี้ โอ้ย เหมือนว่าจะโดนไล่ต้อนนั่นน่ะเดี๋ยวย่องแอบไป ตรงนี้เลยนะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับผมเหลือเครื่องสุดท้ายหาก่อนเครื่องสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว ตรงนู้นเดี๋ยวผมเก็บลูกอม skill check อ่ะแล้วก็ปั่นเลย โอเค เตรียมหนีครับผม อู้อู้อู้ดักโอเคเลือกมาอันนี้เลย stamina เพิ่มมาอีกสิบนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดประตูเลยสาม สอง หนึ่งแล้วก็ เปิดประตูแล้วก็เตรียมนี่เลย boost นะครับผมอ่าเพิ่มมาห้าน้ำหมึกนะ โอเค เก็บไปก่อนนะครับไปเช็คตรงกลางเลยดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างตรงกลางน่าจะไม่ค่อยมีนะ น่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนะอ่ะเจอแล้วตรงนู้นนะครับผมแล้วก็เครื่องหนึ่ง โอ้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 หนีก่อน มันมาแถวนี้ โอ้โห สองจุดเลย stamina ผมก็หมดซะด้วยอ่ะเจอเครื่องนึงนะครับผมตรงนู้นน่าจะปั่นแล้วผมใส่ผมต้องไปทางนู้นนะเพราะว่าตรงนู้นน่าจะมีเครื่องปั่นนะครับผม ที่ไม่ได้ปั่นแต่ว่าแถวนู้นนะครับผมแถวตรงบริเวณเครื่องปั่นนะครับเขามีการจุกอยู่นะ คือยุ่งอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับผมฝั่งนู้นมีไหม ไม่มีโอ้นึกว่าจะมีนะครับแล้วมันอยู่ฝั่งไหนกันแน่ต้องอยู่แถวนี้แน่นอนอ่ะโอเคเจอแล้วตรงนู้นนะครับ เครื่องหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นเครื่องหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปปั่นตรงนู้นเลยโอ้สงสัยโดนแย่งโอ้โหแย่งกันหมดเลยเสียใจมากเลยคือแบบว่าโดนแย่งเครื่องปั่นนะครับคือต้อง รอเลยนะให้เขาปั่นเสร็จนะครับผมแล้วก็รีบเข้าลิฟต์อ่ะ เหมือนว่ามีคนเจ็บแล้วก็มีคนตุยเย่แล้วนะคนตุยเย่ไปหนึ่งนะแล้วใครตุยเย่เนี่ย โอ้โหตุยเย่สองตุยเย่ไปสองเลยอะโอเคร้านค้าเปิดมามีอะไรอ่ะมีปุ่มสีแดงนะครับผม มีโคล่าและก็หมากฝรั่งซึ่งแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะอ่ะเดี๋ยวให้ร้านปิดเลยดีกว่านะครับผม boost speed นะครับอ่าแล้วก็หาเครื่องปั่นตรงนู้นนะโอเคเจอแล้ว หนึ่งเครื่องดูก่อนซ้ายขวามีไหม เครื่องที่สามเครื่องที่สี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมนี่ก่อนเลยเก็บน้ำหมึกตรงที่พื้นก่อนเลย อ่ะเจอแล้วเครื่องที่สามนะครับแล้วก็มีเฝ้าหนึ่งตัวเพราะว่าน่าจะไปตรงนู้นแหละโอเคสองตัวอยู่ตรงนู้นนะครับสองตัว โอเคเตรียมหนีครับ เดี๋ยวผมไปอีกทางหนึ่ง พอดีว่าโลภน้ำหมึกมากโอเคเข้ามาเรียบร้อยสำเร็จ แล้วก็มีคนเจ็บไปเลยหนึ่งครั้ง <laughs> โอ้โหของแบบว่าแต่ละอันไม่มีฮิวเลือดเลยนะครับผม อ่ะสรุปก็คือได้นั่นนะร้านค้าขายของดีขึ้นนะครับผมหรือแรงขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวด่านที่ห้าเลยนะครับผม ตัวอะไรด่านที่ห้า โอเคตัวสแคปนะครับอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไร โอเคเจอแล้ว ตัวนี้ดีกว่าตัวผีคอนนี่นะครับว่าไปสิงเครื่องปั่นตัวไหนนะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ เอฟ เค ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปปั่นตรงนู้นก่อนเลยคือแบบว่าดีมากรอบนี้นะครับผมคอนนี่มาผมจะได้แบบว่าอาศัยเก็บ research นะสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็เห็นแล้วนะว่าสิ่งเครื่องไหนนะครับเนี่ยสีเครื่องนู้นนะเนี่ยตรงนู้นนะครับผมเนี่ยออกสีฟ้าๆหน่อยอ่ะเห็นแล้วจุดสังเกตนะครับผมเป็นจุดสีฟ้าๆนะมีกระพริบสีฟ้าๆนะครับผมผมต้องหลีกเลี่ยงการแบบว่าปั่นไฟนะโอเคเหมือนเขาว่าออกแล้วแล้วผมก็ไปเช็คตรงนู้นเลยตรงนู้นน่าจะมีตัวดักหนึ่งตัวนะโอ้โหของ drop ออกมาสามสี่อันเดี๋ยวผมวกกลับดีกว่าคืออ้อมหลังนะโอเคเจอถังน้ำมันเยอะเลยเก็บ โอ้โห มา ไปที่อื่นนะ โอเค จะได้รับรอบเข้าเก็บน้ำมึงหน่อย โอ้โห มันยิงหางใส่โอเคเครื่องนี้อย่า แล้วคือเขาก็แบบว่าไปปั่นนะคือมันปั่นเสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าโดนหลอกโดนผีหลอกให้ไปปั่นนะครับ บอกเลยว่าเสียเลือดไปหนึ่ง เอช พี แล้วคนสุดท้ายนะครับมาเข้ามาเรียบร้อยเคด่านหกนะครับผมอันนี้ง่ายหน่อยแต่ว่าห้ามวิ่ง วิ่งนี่ชิบหายเลยนะผมเจ็บเลยนะเนี่ยคือต้องแบบว่าย่องเบานะครับในบริเวณด้ายแดงนะเนี่ยด้ายสีแดงๆนะครับที่พันรอบวงกลมนะเดี๋ยวผมปั่นไฟตรงนี้เลยน่าจะปั่นเร็วนะครับผมเพราะว่า
Okay.
perk มันโหดเรียบร้อยตรงนี้เครื่องนึงใช่ไหมเนี่ยอ่ะเจอแล้วเครื่องนึงนะครับผม โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมนี่ เดินนะครับไม่มีใครวิ่งนะ โอเคโดนนี่แหละไล่ล่าเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งไปที่อื่นเลย เจอแล้วน้ำหมึก เก็บมาได้มาสี่อันนะครับ โอเคหลีกเลี่ยงเส้นสีแดงวิ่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 งอีกไม่กี่วิเรียบร้อยเลือกอันไฟนะครับเพราะว่าไอเทมผมเต็มโอเคดีมากด่านที่เจ็ดแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ไม่เสียเลือดสักอันเลยนะสงสัยแบบว่าผีไม่ค่อยเห็นผมบ่อยโอ้โหขิงหน่อย มาด่านที่เจ็ดนะครับคือตัวอะไร โอเคคอสโมแล้วก็ตัวนี้อีกแล้วลัสเซลดิโซนะครับผม ได้สีแดงเหมือนเดิมเดี๋ยวเก็บน้ำหมึกก่อนเลยปั่นไฟแล้วก็กดไอเทมเลยนะครับเหมือนว่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะใกล้ๆผมเนี่ยโอเคดีนะที่แบบว่าปั่นไฟทันนะแล้วก็ปั่นไฟตรงนู้นเลยอ่ะ โอ้ มีคนวิ่งสวยแหละมีคนวิ่งนะครับมันก็เลยตื่นต้องรออีกประมาณหลายวิเลยนะครับอ่ะให้หลับก่อน โอเค เหมือนว่าเขาไม่ยอมนะครับโอเค อุ้ย โดนดักเมื่อกี้เสียหนึ่ง เอช พี เลยเพราะโดนดักนี่แหละโอ้ ของดีนะครับว้าวปั่นเครื่องได้เร็วขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีเมื่อกดไอเทมนี้นะครับถือว่าน่าสนใจมากสำหรับแบบว่าสายปั่นโดยเฉพาะเลยนะ โอเคเครื่องที่สองโอเคใช้แอนนั่นไปนะครับผมใช้วาวไป โอ้โหในที่สุดก็มาสักทีแล้วนะเลือดนะผมก็เลยแบบว่าเลือกเลือดไปเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะได้ฮิวทีละหนึ่ง เอช พี นะให้กับทุกคนนะครับผมที่แบบว่ากดนะอ่ะ เพิ่มมาหนึ่ง เอช พี แล้วนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมเลยสอง หนึ่งแล้วก็กด skill ไป ตัวอะไรครับขอฟังเสียงหน่อยเหมือนว่าตัวนี้นะครับน่าจะไม่มีเสียงนะแปลว่าน่าจะเป็นตัวระดับธรรมดานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดตัวที่มีเสียงนะครับมันจะแบบว่าเป็นตัวระดับตัวละครหลักหรือ main character นะครับแต่ก็เห็นยาอยู่ตรงนู้นนะ แต่ว่าผมไม่หยิบนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะเป็นใช้นะอ่ะ
Okay.
กด skill check ไปเลย โอเคตัวกรุ๊ปนะครับแขนยาว สามารถดึงเราได้เลย แล้วก็ปั่นไฟตรงนู้นเลยนะครับเหมือนว่ามันไปสนใจตรงนู้นแล้วนะมีคนจุกไปแล้ว รอบวงกลม โอเคเครื่องที่สี่อยู่ตรงนู้นแต่ผมไม่ปั่นผมไปปั่นตรงนู้นอู้ โอ้โห หนีไม่ทันคือโดนดึงเฉยเลยโอ้โห โดนดักอีกแล้วอีกตัวหนึ่งอ่าแอบก่อนคือแบบว่าเจ็บมากเลยเสียไปสอง เอช พี นะครับผมสำหรับด่านนี้สงสัยผมต้องรอให้แบบว่า dandy นะครับผมขายกล่องยาขนาดใหญ่นะจะได้แบบว่าฮิวได้เต็มเลยนะครับผมโอเค รอ dandy ขายของดีก่อนนะ นั่นไงของเกลือ เกลือจัดๆเลยมีแต่โคล่ากับไอนาฬิกาหยุด แล้วก็หมักฝรั่งแค่เนี้ยโอเค ผมได้ยินเสียงกระทืบเท้าและการเดินนะครับผมแอสโตมาแน่นอนได้ยินเสียงชัดขนาดนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งนู้น น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้
Surprise, motherfucker.
โอ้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  สองตัวเลยเตรียมหนีก็คือล่าโหดมาก โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วขนลุกมากตัวผีเสื้อ โอ้โหผีเสื้อมองเห็นเรา แล้วก็โอ้โห แอสโตมาด้วยอ่ะโคตรหลอนล่าโหดตัวเนี้ย ก็คือมันแบบว่ามันไม่หยุดเลย จนกว่าแบบว่าเราต้องแอบให้แบบว่าเนียนที่สุดโอเคผมต้องรอสักครู่หนึ่งให้แบบว่าแอสโตไปไกลๆก่อนนะแบบว่ามันจะเดินไปไกลๆแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมปั่นไฟเลยดีกว่าแล้วก็ผีเสื้อระวังแล้วคือผีเสื้อคือวิ่งโคตรเร็วแล้วคือล่าแบบว่าล่าตลอดเลย มีคนตายแล้วหนึ่งนะครับผมแล้วก็เหมือนว่าจะได้เสียงแอสโตวิ่งนะเหมือนว่าเขาเจอใครบางคนนะครับโอเครีบปั่นโฟสิบแบบว่าโคตรตึงเลยมีตัว main character หนึ่งตัวแล้วก็ตัวระดับ rare หนึ่งตัวตัว uncommon หนึ่งตัวนะครับโอเคแอสโตอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยดีนะที่เขาไม่เห็นผมอ่ะ เห็นผมนี่คือแบบว่าระแวงมาก ให้เขาไปอยู่ที่อื่นก่อนโอเคเดินไปฝั่งนู้นแหละโอ้ยรู้สึกเสียวสันหลังแวบเลยแล้วก็ถูกไล่ล่า โดยสองตัวแอบอยู่ข้างหลัง แล้วก็แอตโตนะครับผม โอ้โหตายกันหมดเลยเหลือแค่ผมคนเดียวใช่ไหมนี่ เดี๋ยวผมต้องแบบว่า ปั่นสามเครื่องพร้อมกันเลยมันจะได้ไหมเพราะว่าผมก็มีแค่หนึ่ง เอช พี แต่ว่า เราก็ ระมัดระวังหน่อยเพราะว่ามีผีเสื้อด้วยแล้วคือผีเสื้อคือมันเดินเร็วแล้วก็นี่ด้วยมันไม่หยุดพักนะครับโอเคน่าจะไม่มีอะไรแบบว่าดักนะโอ้โห ไอตัวเด็ก ระวังไอตัวเด็กโอ้โหคือจะปั่นยังไงวะเนี่ย คือไร้ลาโหดมากแล้วก็คือเป็นตัวที่แบบว่าวิ่งค่อนข้างเร็ว โอ้โห สองสามตัวเลย What the hell แล้วคือมันเฝ้าตรงกลางเลยนะนี่แล้วผมจะทำไงได้วะเนี่ยเหมือนว่าผมต้องรอให้เขาไปที่อื่นก่อนนะครับ ไปฝั่งลิฟต์อ่ะคือผมไม่ได้ไปสักทีอ่ะติดอยู่ตรงนี้ตลอดอ่ะเพราะว่ามันดักโหดมากมีแต่ตรงกลางหมดเลยก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าปั่นไฟยากมากแล้วก็แอตโตมาผมแอบคือแบบว่าไอ้ตัวนี้นะครับเห็นจากระยะไกลได้ โอเคให้มันเดินตรงนู้นก่อน โอ้ยตาย โอ้โห จบเลยนะครับ สรุปได้เท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวเช็คก่อนเลย สรุปเลยผมได้ประมาณ สองร้อย Ichor นะครับ หรือ สองร้อยสิบเอ็ด น้ำหมึกนะ อ่ะ เดี๋ยวฟาร์มกันต่อเลยดีกว่านะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะ ฟาร์มน้ำหมึกจนตั้งแต่ พันห้าร้อย นะครับผม ไปจนถึง สองพันห้าร้อย เลยนะครับ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าเลยนะครับผม ซึ่งในแต่ละตานี่คือแบบว่าล่อเกือบชั่วโมงเลยนะเนี่ย บางด่านนะครับก็รอเป็น สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเลยนะ คือแบบว่ามันมี Twisted โหดๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องปั่นหมึกจำนวนมากนะครับผม แถมยังไม่พอนะ ยังมีห้องมืดอีกนะครับผม ซึ่งเป็นด่านที่ผมเกลียดมากที่สุดเลยนะ เพราะว่าทำให้ผมมองยากขึ้น แถมเรายังไม่รู้เลยว่าตัว Twisted นะครับผมจะมาตอนไหนนะ อาจจะมารู้ตัวตอนที่แบบว่าปั่นไฟเสร็จนะครับผม หรือไม่ก็ขณะปั่นไฟอยู่นะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดสรุปเลยดีกว่านะ เดี๋ยวไปที่หน้าล็อบบี้ก่อนเลยนะครับผม โอเคก็เหนื่อยมากเลยนะครับผมคือใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเกือบ สี่ ชั่วโมงเลยนะ คือเล่นในด่าน Dandy World นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าผมเหนื่อยนะ แต่ว่าผมก็ไม่ท้อนะครับ เพราะว่าผมต้องการชิ้นส่วนของคอนนี่นะครับ ซึ่งในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะหานี่เลย research นะครับของคอนนี่เพื่อที่จะแบบว่าหาซื้อตัวเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นสายแบบว่า stealth นะ และก็ล่องหนได้นะครับผมจึงเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวตัดจบเลยดีกว่านะครับผมโอเค ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หรือกดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเค ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวไปแล้วครับ สวัสดีครับ